สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆเนาะมื้อนี้มื้อนี้เฮามาทางอันเฮือนหัวหน้าเฮาพี่น้องเอ้ย ทางเฮือนชาวลาวเพิ่นกำลังลาบซี้นหมู เพิ่นมีงานเนาะมื้อนี้อยู่เฮือนเพิ่นก็ผูกแขนแม่ใหญ่เนาะ เฮาสิพาเบิ่งว่ามีหยังกินเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาเบิ่งสาวลาว
มื้อ มื้อนี้เพิ่นมาในชุดสีชมพู
ละ แน่แน่นน้องจอยน้องจอยจัดมาให้
อ่องต่อง
ครอบ เออครอบครัวสุภลักษณ์เพิ่นว่าต้องใส่สีชมพูเพิ่น
เออสีแห่งความหัก
อืม ตอนนี้กำลังคั่นขี้มืออยู่
อ่า คันมักนาวพี่น้องเอ้ย
<laughs> กำลังคั่นหนองน้
เฮากำลังอยู่ในเฮือนครัวเนี่ยกำลังสิเรียน
ำลาบหมู
ลาบหมูเนาะ
เอาใส่หน่วยหนึ่งก่อนเนาะเฮ้ยจักหน่อยมันสีเค็ดเขียว
เออเอาประมาณนั้นก่อนก็ได้ หน่อย เป็นอะไรขึ้นยังตู้ผ้าห่ม
ไปแม่ไปแม่ไปแม่
ร้อนหรือหนาวบอกมา
<laughs> ลูกสาวลาว
มันร้อนหนาวหนาวบ่
แต่ ลูกสาวลาวแต่ละคน
ใส่เกลือใส่ผงนัวใส่นั่นอันนี้หรือแต่บ่พริกอันนี้กับอันนี้บ่
ใส่ บอยัง
ไปใส่ละ
ฮะ
เอาเมียมาใส่มาใส่แม่มันตาย
กระซ้ำกระซ้ำอีกเลยเฮ้ย <laughs> ผู้กระซ้ำเฮ้ย
ซ้ำ
ชึบ ข้าวคั่วลงไปแล้วพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ โอ้ยอย่าเอาเผ็ดเลยได้เฮ้ยลาบหมู
แม่นแล้วเฮ้ย
ฮะไปเอาขึ้นไปไว้ <laughs> เยอะๆเอาขึ้นไว้
เอา ก็ยังยันมันเพชรเถอะเนาะจังหน่อยมันสิให้
โอ้ยจะไปแล้วสิหาย <laughs> ป้าพี่น้อง เตรียมเบิ่งอย่าบอกนะอันที่ขาวๆก่อนคืออัน คืออันนั้นน่ะ
<laughs> เอา
คืออันเกลือน่ะ
เอาเอาเอาจะปากจะปากจะปาก
ลุงวี่บอกว่ากินน้ำมะพร้าวมาสิดึงเมียเมื่อ
ว้ายอย่าเพิ่งได้บางคึก
มันก็มันก็สิเกินไปซะแล้วเนาะ
ขาเสือก่อนเห็นว่ากัน
หาแก้วก่อนเท่านี้
อันนี้แหละ กินน้ำมะพร้าวก็สิคึกสิคักแหละเฮ็ดเวียกยังบ่แล้ว
คือกระอดเอาซะก่อนฮะก็มาแต่บ่นอนเมื่อกี้นี่เนาะ
<laughs>
ได้ละแจวนะคะคือ
ซิมซิมก่อนเนาะเฮ้ยจังเอาผักลง
จิ้มมันนัวมาไปแล้วพอดีแล้วครับครับ
ข้างกันนี่ยังก่อนนะ
ลาบหมู
มารู้สึกว่ามันสิบ่พอหมองนาวพี่น้องเอ้ย เราก็เลยเพิ่มมะนาวเข้าไปหน่อยหนึ่งเองว่ามันบ่สมมะนาวอันนี้นะมะนาวมาเทือนอันนั้นนะ คือสีอันนี้นะ แม่นตายความนั้น
มาแต่เฮือนไรอันนี้
ชม
เอามาแต่เฮือนไอคอนมั่งตัวนี้
บ่
อืมตัวนั้นมันปีฟังก็ลอยตัวไหน
อ๋อยันไว้ใส่ตู้เย็นไว้เนาะพี่น้อง <laughs> เฮ้ย แพนด้าทำไมไม่ใส่สีชมพู
สบายดี
ยัง
โอ้
ไปลูกไปไปไปเตรียมตัวเจ้าของ
โห
มีผู้อ่ะ
มื้อนี้เพิ่นสิใส่อัน
จัดการมีผู้ให้แม่แน่เด้อ
เพิ่นสิใส่สีชมพูกันเบิดเฮือนได้มื้อนี้นะ
แม่น ครอบครัวสีชมพู ครอบครัวสุภลักษณ์สีชมพู
โอ้ไอ้ท้องก็ใส่อองตอง
เออ กันยังครอบครัวสีชมพูมือเนี่ย
มาช่องสิไปใส่บาตรอยู่ใช่แม่
อยู่วัด
เอาไปคุม ไปคุมไปคุมอีกเลย
โอ้ พ่อใหญ่เรื่องกับแม่ใหญ่มากกับสีชมพูบ่
ไปคุมอีกเลยไปคุมอีกเลย กุมผัวไปใส่สีชมพูอีกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มื้อ
เออ มันบ่แม่นทีมงานชาวลาวอันนี้ทีมงานครอบครัวสุภลักษณ์อันเนี้ย
กลัวถึงตลาดก็
เออ
ใส่สีชมพู
ทีมงานชาวลาวต้องสีแดงอ่างตรัง
เอาขอไว้หน่อยบ่
บ่เป็นหยังพี่ไปบังข้างผู้ดึง ออกรถ
ไอ้เฮ็ดไอ้เฮ็ดมันสิบ่แซ่บเลยแหละมันถึงเลย
ขันมังนาวกันเนาะพี่น้องโอ้ย เถื่อน้ำมังนาวออกขี้มือออกน้ำเบิด
หอม อุ้ย ว่าไปแต่บ่อยากเนาะพี่น้อง <laughs> ขี้มือว่าเลยเหม็นคาวไปแล้วบ่ฮะ
สนับสนุนโดย
แม่มันอยาก
ปลาเด็กสาวลาว
แม่มันอยาก
ปลาแดกเพิ่นเอง
ปลาเด็กสาวลาว
เฮ็ดแหน่ได้แม่ แสบหู
พอแล้ว
เยี่ยม
คอจะจะ
ต้องใส่หลายแล้ว มันสิเหม็นตุ้ย
แสบหูคอจะจ้าเขากิน
แม่นว่ามี
เฮ็ดอยู่หมูพริกนะ
เฮ็ด
แม่น
หมกพริกเมแล่ ตอนนี้สาวโรจนากำลังสี
ตำกระเบือ
ตำข้าวเบื่อเนาะพี่น้อง
ใส่แกงเป็ด
เออ ใส่แกงเป็ดเพราะว่า
เอาใส่ตามอายุหรือบ่
ล่ะ อายุเจ้าเท่าไร
บ่หลายดอก
บ่หลายบ่
สามสิบลงสามสิบขึ้น
ป้า
สามสิบขึ้น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งสมัยนี่อ่าอ่าทิ้งโทอ่าสมัยงามอีหลีพี่น้องเอ๋ยสบายดี
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้ชาวรจนาเรากำลัง รจนาเรากำลังฝ่าวตำเป็นตาเขาตาตัวเองเฮ้ย
อันนี้พี่ผีไว้อยู่ตาแห่งกันโลโลจ้ะ โอ้ย
<laughs>
ตากับซีโลโลจ้ะแต่ว่าสิบ่เพชรนะเฮ้ยสิบปลายนี่แหละ
เด็กดิ
อันป้าพี่ที่มึงดูเพราะว่ามันเค็ม
ว่ะ
เอาว่าใส่น้ำใส่ตอนก็พอดีเนาะพี่
เค็มพอดีบ่คือเค็มแห้ง ฮะ พอดีบ่
พอดีใส่ตอน ป้าดิ่งอ้ายเฮาก็ใส่สีแดงมา สีแดงถึงถึงถึงผีถึงไอ้เรื่อง มันบ่แม่นทีมงานสาวลาวอันนี้ทีมงานอันนั้น ทีมงานครอบครัวสุภลากันเนี่ยต้องใส่สีชมพูเนาะพี่น้องเนาะ อืม
หน่อยใจกัน
ขนาดเฮาบ่ได้นัดมาเฮายังใส่สีชมพูมา
ขนาดเจ้ารถจะหน้าก็ยังใส่สีชมพูพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดจังไดมื้อนี้ใส่สีชมพูได้มัน
วันจันทร์มันสีเหลืองในวันจันทร์ปกติน่ะ
มื้ออื่น มื้ออื่น นี่ถ้าติดตามชมสาวรถสิไปแอวลั่นปัดอยู่หน้ารถแห่
ฮ่าฮ่า
แอวลั่นปัดลั่นปัดเออ
มื้อนี้มื้อนี้ ก็สิอัดอันปัดกระแลบไปขายบ่ทันดอกเนาะ
ฮะ
ปัดกระแลบไปขายอยู่อันว่าเย็นไปขาย
กัน ทัน
มื้ออื่น
เออจะเมื่อเจ้าก็เฮ็ดรถแล้ว
เฮ็ดเทื่อละด้าหลังหลังส่วนเฮ็ดอยู่
อ่า ทันทัน
คันคันคันสิดูได้คือคือยากหัวยากขวยแท้ไปจะเลี้ยงให้บ้าน
อันว่าอันว่านั่นบ่ต้องเฮ็ดขนาดนั้น
เนาะ
อืม
ยาก
แม่นอยู่ได้
<laughs> เออ
เอาน้ำมามาใส่น้ำใส่ไปส่ง
แล้ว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 
บ่ต้องเอาแหลกคักเนาะ เออ
ทีมงานมักแตกเจ๊กอืมอยู่สังเกตได้บ่
มามามา
มาหกนะ แล้วได้
เอามาเฮ้ยเอามา
มาขาเสื้อน้ำกันมานี่
ตอนนี้เฮาก็ หลับ เฮ้ย เจ้าจองข่อยไปดิเจ้าคือเอาจองข่อยเอาให้พี่พี่เอามาคืนแม่จองเฮา
อ๋อน้ำเองพี่สิละ
แม่นบ่ แม่นบ่กำลังแย่งจองกันพี่น้องเอ้ย นี่เจ้ารจนาล้างมาให้เลย
ออกมาแล้วเพิ่นยันจ้องเพิ่นบ่เห็น
เออยันจองข่อยบ่เห็นได้ จองข่อย เชียร์บ่ไหลไรพี่น้องเอ้ย น้องเป็นคนไล่ไล่ละคุยลำก็ละคุยลอน
อ๋อ
อ่าบ่แม่นบ่แม่นเป็นคนสาวสวรรค์เนาะพี่น้องบ่แม่นสาวใต้ใต้ดอก
เราสวรรค์ถึกตกนะ
เออสาวสวรรค์ถึกตม
นี่นี่ชาเวลาเวลอด
ให้บ่เพ็นอันนั้นกันมักพริกรอเอาเนาะเฮ้ย
เอ็งว่าบ่เฮ็ดหมูน่ะบ่เผ็ดปานใดก็ได้
เพราะว่าเผ็ดหลายมันก็ แสบเนาะ
มันไม่แซ่บ
อือหื อ แซ่บแซ่บ
อื้อหือ ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวโจร ว้าเท่าน้ำก็มาอ่องต่องแท้ จะแซ่บเลย อ่องต่องอ่องต่อง
จะแซ่บบ่แซ่บซิมึงดูเลยว่าเค็มบ่จ้ะ
ปุ้น
มันเค็มก็เอาน้ำตาลลงเลย
น่ะ
ซิมึงดูหาป้า
ซิมซิมมึงดู
ถ้าเขาเอาใส่แล้ว เอายายคิ้วไปเล่นน้ำเด้อ บอกเขาบอกเขา
คนดีอยู่เนาะ
เด็กๆเอ้ย นางมาเพราะว่าพอดี
อันนี้นะบ่วงนี่เขาเจ้าบ่อยากจะจอง
เพิ่นนะ
ยันก้นก็ได้
เพิ่นจะกินว่าแก่ได้มา
ยันเนาะ
คนมีฉันให้หลุดเอ้ย
เว้ย เป็นผู้สาวสินอนก้นผู้สาวได้พี่น้องนี่นะ <laughs> สาว
ดีแล้วมันใส่ตอนมัน
พอดีบ่แซ่บเลยมันบ่นัวเลยมันบ่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีไหมเฒ่า
สบายดีไม่เฒ่าทางนั้นวะ อาจจะเบิ่งทั้งหม้อแกงมา โอ้เฮาสิมาทางย่างย่างอะไรนี่
มาบ่
อืม
ปล่อย กล้วยปั่น
ทางนี้
น้ำเหนียวจะเกลือกล้วยเธอกินนี่ได้
แกงเป็ดพี่น้องย่างตีนตีนเป็ด
อืมเขากินเป็ด
แต่แซ่บเถอะเนาะ
เออฉันเบิดถ้วยหนึ่งก็แซ่บบ่แซ่บแล้ว
อันย่างน่ะ
เงินบ่มีเลยเบิด
กระโพดกระเรืออะไร
เออหลงงง
เป็ดนั่นสิว่าหลายโตแท้สนอกจนบ่ตีตีนบ่ ถ้วยหนึ่งอะ อาจจะไปสัมภาษณ์ไปยังคือกินทั้งกินทั้งเว้าทั้ง
อืม
ได้ได้ยินว่ากินกินตีนเบิดอันนั้นเลย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
หัวทาบีหัวทาบี
หัวทาบีบะบี้นั่น กินน้ำข้าว
เออกินน่ะ
เมื่ออยู่
อยากเมื่อกินน้ำข้าวเลยอยากเมื่อโอ้ยแค่กระบะกระเบาะวันนี้บ่ทันเมาสิบ่ดึงเงินเมียเมื่อใช่บ่นี่
จะเอาเมียเมื่อนำ
คุณน่ะ
เมียข้าแกงเป็ด
ว่าหมู
ลาบหมูแล้วเมียน่ะ หัวหัวหัวทาบี
หัวตาบีพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันมา
อันนั้นน่ะเอามาทางใดอันนั้นน่ะตั้งของหมอกอยู่น่ะ
เออนี่ชื่อมาไว้แต่ปีกาย
ของ มาไว้ดอก
ว้าโธ่
ซื้อมาไว้แพ็คหนึ่งมันก็เลยอันนั้นยังอยู่
อันนี้ประตูนะแต่ปีกายดอกวะ
มาแตนาปุ่งบ่ได้พี่น้อง
หนึ่งเองนะเว้ย
มาเจกของค่ะ
เออ
แค่ผม
เมืองคงอยู่บ่น่ะ
เออแมนอยู่
เออ
โอ้แซ่บหนังเจ้าเคียนบอกว่าแซ่บอยู่แล้ว
เธอคิดว่าแซ่บบ่
แซ่บบ่
โอ้แซ่บเพราะว่า
บ่แม่นผู้เว้าเอาเองบ่ว่าแซ่บ
แล้วนี่เด้นะ โอ้แซ่บ
ต้องมีนั่นเฮือนเนาะ
เฮ้อ มี
แค่เฮือนก็มีบ่
มีเรือนน่ะมี
ไม่เคยมีอันนี้
ก็โอ้เขาเจ้าบ่มีหรอวะ
ข้าวพ่อง ข้าวพ่องไปตูนเฮือนมีอยู่
อีตู้อีตู้
มีบ่ ตู้บ่จกมากคือคือว่าอะไรหามาลูก
คันมีแล้วเอามาติ
มีหา
นี่เฮือนสาวลาวพี่น้อง เฮือนเก่าพี่น้องนะ
ยังไปหาเห็ดวิเจออีก
อันนี้เป็นเป็นเอาไม้ดามใส่มันบ่อาบ่
มันบ่อ้าเด้มันช่วยบ่ได้
อืม
เออเพิ่นสิช่วยเหงื่อ
ไม่ใช่
ไม่ใส่แล้ว
เฮ็ดเหงื่อบัดนี้ หาก็บ่ช่วยเบิดหลาย
ใส่ลงในนี่บ่
ฉันถ้าจะเอาผักบุ้งใส่น้ำก็ได้ใส่ผักบุ้งแซ่บบ่ไผ่
เอ้ยก็แล้วแต่ผู้มักเนาะผู้มักก็ได้กันเอาตัวนั้นมักก็ได้ก็เอาตัวนั้นนะ
เออนั่นนั่นนั่นข้างหัวจ้ะน่ะ เอาผ้ามา
มันมันมันสิบ่แข็งขะแยะบ่ใช่บ่พวง
อยากใส่บ่
เออใส่ก็ได้
อืมใส่ก็บ่ใส่
ไว้กินกับตำบักหุ่ง
เอาแต่สลัดนี่แหละ
ถั่วเอาแล้ว
บ่มีบ่เอ้ยบ้านนี่ เออ
น้องเอ้ยถั่วตลาดบ่มีเขาถั่วนางเอ้ย
อ่า
มันแบบแดงมันลาย
เออเออ โอ้ย อย่าสิว่าเอาให้เลือใจหลาย
หาพันมัดบ้าใหญ่กว่านี้
แม่นแล้วนะบ่มีผู้ซื้อเนาะ เฮ็ดยำย่างอยู่เฮาแล้วมาขายบ่ออก บ่หันเด้นะโกนะ บ่ได้ถิ่มได้ ตอนนี้
เราก็ต้องอันนั้นตัว ก็ต้องรักษาภาพคน
เออ อันตอนนี้เฮากำลังแต่งผ้าขาวสิไปอัน ผูกแขนเนาะ แล้วแมวกินเด้อเฮ้ยคือบ่ทันได้มาอาเธอนะ เผื่อเฮามา
ลาบลาบบ่ได้ก้อยได้
พิษพิสูจน์อีเลย
แม่เขาปั้น เป็ดก็บ่ได้กินไก่ก็บ่ได้กินตีเดียวนี่
พลัม
ว่า ปลาเด้งกินน้ำข้าวปุ้น
ปลากระชังแล้วสิบ่ผิดบ่เฮ้ย
ปลากระสั่งอีกใด
น้ำมันบ่ได้น้ำมันเรากิน แม่สตันกินน้ำมันบ่ได้
แม่สาวปั้นกินน้ำมันจงเลยเลยพี่น้องเลยจะกี้เอายังให้กิน
บ่มีแนวให้กินเลยมีแต่แนวกินบ่ได้ ไปไปยับเข้าไปยับเข้าไป
อันนี้ก็ไม่กินนี่อย่างกัตมาจับเขา
เข้าว่าเขาก็ได้
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีอายุวันโนสุขังพลัง
เออ โอ้ยเหลี่ยม
โอ้หมอสูตรก่อนตี
บ่ได้ดูแลมันแทนพระเขา
โอ้ยเขาบอกเอาไก่บ่น่า
บังเขานั่นบัง แต่เดือดบ่เท่า
จะมีไก่ควันเนาะ
บ่ได้สู
ผู้ใหญ่บ้าน
มันบ่มีผู้พาเมื่อวานนี่บ้านชินดับ เรียบเรียบร้อยของเฮาลงห้องขายมือบ่แม่นชิ้น ไปสิมาขายเฮา
สิลมอยู่บ่อันนี้ มันสิลมแกนแม่มีบ่ยัง
ข้าจะมาผูกแขนหับจับแขนเอาแล้วต่อไปให้มีแห้งเป็นโฮมโพโฮมไส้
ผูกเบื้องซ้ายแต่ควรจะมาเด้อผูกเบื้องขวาแต่ควรจะอยู่
ปรารถนาสิ่งใดให้แม่ได้สมความ
ก็เว้าให้มันเป็นเนี่ยตี้
วันโน
มันสวดไม่คือว่า
มันนะโอ้
คือเอาออกไป
จะน้ำลายเต็มไม้อยู่วะ
แล้วว่าสิเว่าความเป็นเมื่อ
เอามาให้เล่านะลูกหัน
บ่สิว่าผู้เขาเว้าลำไม่เมื่อน พ่อมันอยากจมจะ
อ้าว
อีแม่อีแม่เจ้าเตรียมสิว่าเพิ่นบ่ว่าก่อนแล้ว
เอาใส่โอนะเออนั่นแหละ
เว้ามันก็ลำเท่านั้น
ใหญ่
ได้ได้
คันบางไก่เขาคันวุ้นก็บอกเอาคัน
คันมันบอกว่าเออนะคันมันก็ขีดแขนละวะ
เอา
มันสิลบมันสิตกเลย
คันมันแบนนะมันจะ
บ่นะเอาก็เอานี่นี่ตีอันนี้นี่ก็ได้นี่ให้เรากายซะนี่
โอ้
บ่ได้เงินค้ำก็ใส่ทิ้งลงนี้
ไก่จับใช้
เอาใส่ก็ได้ใส่เบิด